อ้าวสวัสดีจ้า อันนี้ตอนสุดท้ายแล้วนะที่จะมาอยู่เอ่อคราคอฟ วันนี้มาที่เอ่อ Wieliczka Salt Mine เป็นเหมืองเกลือที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเด้อ ทำมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบสาม ก็ เจ็ดแปดร้อย ปีแล้วนะ แล้วก็เพิ่งจะแบบว่า ปิดตัวลงจากการทำเกลือเมื่อ สิบยี่สิบ ปีมานี้เอง ตอนนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว อย่างแรกที่เรามาเห็นเลยก็คือเนี่ย ก็เป็นตั๋วราคาตั๋วก็ไปดูได้ค่อนข้างเคลียร์ ไม่มี rate นักท่องเที่ยวต่างชาติ หรือ rate นักท่องเที่ยวในประเทศตัวเอง ราคาเท่ากันหมด แบ่งกันตามอายุ แบ่งกันตามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสถานะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินมาซื้อตั๋วที่ตรงเนี้ย Ticket Office ก็ถ้ามาเช้าหน่อยก็ดีนะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะมาก เนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นว่าเนี่ยถ้าเช้าเช้าเนี่ยคิวก็เริ่ม ตอนนี้คือ เอ่อไอตัว salt mine ยังไม่ได้เปิดนะ นี่คือมาก่อนเปิดนะ คนเริ่มมาต่อคิวกันแล้ว ทีนี้อ่าเราก็ได้ตั๋วมาแล้วเนี่ยซื้อมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปเดินดู รอบๆเหมืองเกลือสักแป๊บหนึ่งข้างนอกนะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ อันนี้คือข้างนอกเหมืองเกลือนะ ก็อย่างที่เห็นก็ดูบ้านๆธรรมดาไม่ได้มีอะไรแบบว่าแปลกใหม่มาก วิธีการมาเหมืองเกลือมีอยู่สองสามแบบ แบบแรกที่ง่ายที่สุดเลยก็คือ ซื้อมากับทัวร์ เพราะว่าทัวร์จะมีรถมารับมาส่งด้วย ไอตัวเหมืองเกลือไม่อยู่ในคราคอฟนะ ต้องนั่งรถออกมาประมาณสักยี่สิบสามสิบนาทีได้ หรือถ้าอยากมาเองก็นั่งรถไฟมาก็จะถูกกว่า แล้วก็มาซื้อตั๋วเอาข้างหน้าแบบเมื่อกี้ เออ หรือถ้าไม่งั้นก็นั่งแท็กซี่มาก็ได้ไม่แพง คือวิธีการมามันเยอะ มันได้หลายทาง แล้วก็มาซื้อตั๋วเอาข้างหน้า เออ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องการ เอ่อ จ่าย มากน้อยเท่าไหร่ เราก็เป็นกระเทยมักง่ายไง ก็ซื้อมากับทัวร์แล้วกันเนาะ ง่ายๆ รับมาถึงหน้าโรงแรม ไม่ต้องวุ่นวายขายถั่ว ก็มาถึงเลย อ่ะ อันนี้ก็ถึงเวลาเข้าไปดูในเหมืองเกลือแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะไปตรงไอ้เต็นท์ซ้ายมือเนี่ยที่เห็นคนเยอะๆเนี่ยอยู่ข้างๆซื้อตั๋ว ก็จะมีสองแถว คือแถวที่เป็นภาษาต่างชาติ กับแถวที่เป็นภาษาโปแลนด์ ก็พนักงานเขาจะเรียกเข้าไปสลับแถวกัน ทีนี้พอเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าน้องเสื้อกล้ามงานดีมาก ไม่ใช่ คือจะเข้ามาพักอยู่ตรงนี้เป็นห้องพักห้องโถงกลางก่อน เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าประตูนี้ไป ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง อ่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาเข้าไปดูข้างในละ เนี่ย ก็จะเริ่มเป็นเนี่ย เป็นช่องๆเข้าไปอย่างเงี้ยนะ เราก็เดินเดินตามๆกันไป คนในกลุ่มทัวร์เยอะมาก แต่ว่าเราจะติดตามน้องเสื้อกล้ามไป จนกว่าจะจบทัวร์ ไม่ใช่ เราจะดูเหมืองเกลือจ้า อ่ะ ตอนนี้ก็มาเจอวิบากกรรมอย่างแรกที่จะต้องเดินเลยคือเดินลงไปเนี่ย ประมาณ สี่ร้อย ขั้นจากพื้นดิน อ่ะเนี่ยดูสภาพ ดูต้องเดินแล้วดูนะกี่ร้อยรอบกว่าจะเดินลงเวียนลงไปถึงนะ ก็ไม่เป็นไรมาขนาดนี้แล้วนะ ก็ต้องเดิน หลังจากที่แบกสังขารเดินมาเกือบ สี่ร้อย ขั้นกระได และประมาณสัก หกสิบ กว่าเมตรลงมาใต้ดินเนี่ยนะ ก็จะมาถึงห้องแรก อันนี้ห้องเป็นห้องรวมพลนะ คุณป้าไกด์เนี่ยก็จะแนะนำตัวแนะนำประวัติ Salt Mine ไอตัวเหมืองเกลือตัวเนี้ยนะ โน่นนี่นั่น ส่วนถ้าไม่อยากเดินลงมา ก็ให้มาสาย ก็จะได้นั่งลิฟต์ลงมา ส่วนใครมาเช้ามาตรงเวลา มึงเดิน สี่ร้อย ขั้นกระไดโดยประมาณลงมาถึงตรงจุดนี้ หลังจากที่เรารวมพลกันเสร็จแล้ว เราก็เดินเข้าไปเป็นกลุ่มก้อนนะจ๊ะ ในทางเข้าเหมืองนี้ แล้วทริปดูเหมืองเกลือก็เริ่มขึ้น เออ ที่สำคัญคือมืดมากระวังหลง จุดแรกๆอ่ะ มันก็จะเหมือนกับอธิบายว่า ไอ้ Salt Mine เนี่ยมันเกิดมาได้ยังไง เหมือนอย่างเงี้ย มีวิธีการวิทน้ำสมัยก่อนศตวรรษที่ สิบสาม อย่างเงี้ย วิทน้ำในเหมืองทำยังไง หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วิธีการ operate เหมืองในสมัยก่อนในศตวรรษที่ สิบสาม อ่ะ เออ เขาทำกันยังไง เหมืองเกลืออันเนี้ยถือเป็นเหมืองเกลือแบบว่าเขาเรียกอะไร ถือเป็นเหมืองวิธีการทำเหมืองในยุโรปรุ่นแรกๆเลยนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เราก็จะได้ดูเทคโนโลยีข้างในอ่ะว่า เออ การบรรจุเกลือ การวิทน้ำ การใช้รอก การใช้ เอ่อ เครื่องทุ่นแรงในเหมืองอย่างเงี้ย หน้าตามัน มันเป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญอุปกรณ์ที่เห็นทั้งหมดเนี่ย original นะ เพราะว่ามันถูกถนอมไว้ด้วยเกลือ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินไปดูต่อ ไปถึงห้องที่เริ่มน่าสนใจเป็นห้องแรก อ่ะ เราเดินตามเข้าไป อย่างที่บอกระวังหลง หลังจากนั้นน่ะ เขาก็จะเล่าวิธีการน่ะว่า เออ วิธีการไล่ก๊าซที่มัน trap อยู่ในชั้นหินเกลือ ป้องกันเหมืองระเบิด ไม่ให้เกิดอันตรายอย่างเงี้ย ทำยังไง เออ ซึ่งถ่ายมาไม่ได้มองไม่เห็น มืดมาก เออ ขอบอก แต่ว่าก็มีกำลังใจเดิน เพราะว่าน้องเสื้อกล้ามงานดี เดินติดอยู่ตลอดเว เสร็จปุ๊บอะเราก็จะเดินมาถึงอีกห้องหนึ่งห้องเนี้ยมันเหมือนว่าประวัติของเหมืองเกลือว่า เออ มีเจ้าหญิงจากฮังการีอะมาแต่งงานกับเจ้าชาย แล้วได้ของขวัญคืออีเหมืองเกลือเนี้ยสมัยก่อนเกลือมีค่ามากนะเขาเรียกว่าเป็นทองคำสีขาว เพราะว่าเกลือมีความสำคัญมากต่อการดำรงชีวิต แล้วไกด์ก็จะบอกว่าเออที่จะต้องทำเหมืองเกลือเป็นเหมืองใต้ดินน่ะเพราะว่าน้ำทะเลอ่ะทะเลบอลติกที่ติดกับโปแลนด์อ่ะมันไม่สามารถที่จะทำเกลือได้ เพราะว่ามันเค็มไม่พอแล้วก็มีแอนิเมชันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเออกูไม่อิน เสร็จแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆ เออ คนเยอะมากก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เออ ก็จะไปอีกห้องหนึ่งที่ อุ้ยเหมือนแบบว่า Hobbit The Lord of the Ring อ่ะ อันนี้ก็มาถึงห้องอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องของ King Casimir ที่สาม ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าจำผิดก็ก็คือจำผิดก็เรื่องของมึง เออ เป็น king ที่แบบว่าเหมือนกับพัฒนาไอตัวเหมืองเกลือเนี้ยให้แบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวสร้างโรงพยาบาล สร้างโบสถ์ในเหมือง สร้างโน่นสร้างนี่จนเหมืองอ่ะมันพัฒนาเป็นเหมืองชั้นนำในยุโรปสมัยก่อนได้ แล้วเนี่ยมันก็มีวิธีการบอกว่า เออ สมัยก่อนจะเอาม้าลงมานะปลาไม่ต้องลง เออม้าม้าที่เป็นสัตว์นะจ๊ะจะเอาลงมาช่วยขนของเขามีวิธีการเอาลงยังไงให้ม้ามันไม่ช็อก เพราะว่ามันดำดิ่งลงมานะ อันนี้ก็คือเป็นรูปปั้นของคิงคาซิเมียที่สามอีนี้แบบว่า The Lord of the Ring มาก เออ เห็นแล้วแบบ อุ้ยอยากเป็นโฟรโด หลังจากออกจากห้องคิงคาซิเมียที่สามอะเออ ก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินเดินนะ แล้วก็ทำให้เราสังเกตว่า เออ อี iPhone เนี่ยเนาะ มันถ่ายกลางคืนได้เหี้ยมากเลยที่แสงน้อย noise มันเยอะมาก แล้วมันก็ดูไม่สวย แต่ว่าเออ ไม่เป็นไรหรอก ก็ดูดูไปเถอะ เนี่ย แล้วก็เดินเดินลงไปเรื่อยๆ เห็นไหม เดิน เนี่ยดูอะยาวไกลแค่ไหน ไปถึงสักที อ่า พอมาถึงห้องนี้ก็เป็นห้องที่แบบว่าชาวเหมืองเขาสร้างไว้เล่นๆ เขาก็แบบว่า เออ ในเหมืองก็มีคนแคระมีพวกแบบว่า The Dwarf เหมือนอ่าในหนังหรือเปล่า อันเนี้ยก็มีแอนิเมชันเล็กน้อย ซึ่งก็อีกแหละ เออ กูก็ไม่ค่อยอินอ่ะ เนี่ย มีแสงสีเล็กๆ เออ ให้เด็กๆได้เล่นสนุกกัน อ่า ถัดมาก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นโบสถ์ชื่อว่า The Holy Cross Chapel ซึ่งไอในเหมืองเกลือที่เห็นเนี่ยมันคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเมืองใต้ดินขนาดย่อมๆเลยนะ มีทั้งโบสถ์มีทั้งเอ่อเหมือง มีทั้งที่อยู่ของคนงาน อันเนี้ยเห็นไหมให้ประกอบศาสนกิจกันได้เนี่ย อ่ะ ทีนี้เดินมาถึงไฮไลท์หลักของเหมืองเกลือละชื่อว่า Saint Kinga Chapel ซึ่งตั้งชื่อตามเอ่อ king ของโปแลนด์แต่เป็นผู้หญิงนะ ชีไม่ยอมเป็น queen นะ เออ ชีต้องการเป็น king เพราะว่าชีต้องการเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับว่าสมัยก่อนอะ king มันมีอำนาจมากกว่า queen ใช่ป่ะ เออ ชีก็ไม่ยอมเป็น queen ชีขึ้นครองราชย์ปุ๊บชีบอกเลยว่าชีต้องการเป็น king เท่านั้น แล้วเนี่ยพอเดินลงมาตามบันไดอะก็จะเห็นว่าแบบว่าเป็น sculpture เป็นรูปแกะสลักจากหินเกลือนะตามหลักศาสนาคริสต์ต่างๆมากมาย อันนี้ก็เดินตามคุณป้าไกด์คุณป้าไกด์เดินนำหน้าหมาจะได้ไม่กัดเรา เนี่ยข้างล่างก็เป็น chapel เหมือนกับว่าเป็นโบสถ์ห้องโถงใหญ่ที่แบบว่าใช้เป็นใช้เป็นโบสถ์ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอย่างที่บอกอ่ะ มันมีรูปแกะสลักจากไอตัวหินเกลือเนี่ยเยอะแยะมากมาย เป็นทั้งรูปพระเยซูคริสต์เป็นแท่นบูชาอย่างเงี้ย เออ เป็นพระแม่มารีอย่างที่เห็นเนี่ย เออ ใช่ไหมใช่พระแม่มารีเออไม่ใช่อันนี้พระเยซูวะ เออเนี่ยก็มี เอ่อรูปแกะสลักอย่างเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นพระเยซูก็มี แล้วก็เป็น เอ่อรูปสำคัญทางศาสนาหรือว่าทางการเมืองของโปแลนด์อย่างที่เห็นเนี่ยคือเต็มไปหมดเลยแล้วเนี่ยตรงข้างหน้านี่ก็เป็น แท่นบูชาหลัก ภายในไอตัวห้องโถงเนี้ยเห็นปะ เออแล้วก็มีเนี่ยรูปแกะสลักไม้กางเขน แล้วก็มีอันนี้อะไรเนี่ย พระเยซูตรึงกางเขน แล้วก็ อันนี้รูปแกะสลักอะไรก็ไม่รู้คงเกี่ยวกับพระเยซูอีกนั่นแหละ แล้วก็ถัดจากอีรูปนี้ไปก็จะเป็นรูป The Last Supper เนี่ยซ้ายมือเห็นครึ่งเดียวอ๋อนี่พระแม่มารีก่อน เอออันนี้พระแม่มารีก่อน แล้วก็เนี่ย The Last Supper ตรงซ้ายมืออ่ะเลียนแบบลีโอนาร์โด ดาวินชีมาเสร็จแล้วเราก็ตามน้องเสื้อกล้ามมา ถึงไหนเนี่ยถึงบ่อน้ำเกลือ เนี่ยข้างล่างเนี่ยสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะเป็นบ่อน้ำเกลือเข้มข้นที่แบบว่าเป็นน้ำเกลืออิ่มตัวที่จะใช้เอาไปทำเกลือแล้วนะอย่างที่บอกอะเพราะว่าทะเลบอลติกอะ มันเป็นทะเลที่ไม่เค็มมากมันเอามาผลิตเกลือไม่ได้มันก็เลยต้องมาผลิตเกลือที่แบบว่าเป็นเกลืออะไรวะ เกลือสินเธาว์ใช่ไหมเกลือสินเธาว์ผลิตจาก ดินเหรอแล้วก็เกลือสมุทรผลิตจากน้ำทะเลซึ่งอย่างที่บอกอะเกลือสมุทรในโปแลนด์สมัยก่อนอะมันไม่มีมันทำไม่ได้เพราะว่า ไอตัวทะเลบอลติกมันเค็มไม่พอแล้วก็เนี่ยอุ้ยบรรยากาศ The Lord of the Ring อยากเกิดมาเป็นคนแคระเลยคนแคระ มาเดินเนี่ยแล้วก็ดูอ่ะมี กำแพงถ้ำมีผนังถ้ำ เหมืองสิไม่ใช่ถ้ำนี่เราอยู่ในเหมืองนะจ๊ะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็ตามคุณป้าไกด์ เดินไปเรื่อยๆระหว่างทางเนี่ยก็จะเห็นว่ามีตัว sculpture ที่แกะสลักเป็นนู่นเป็นนี่เต็มไปหมดแล้วก็ดูแต่ทางเดินก็ไกลไกลนะ ก็ อืมข้างหลังเราเดี๋ยวเนี่ยจะได้เห็นว่าก็เป็นไอ ตัวบ่อน้ำเกลือนั่นแหละอ่ะทีนี้เรามาถึง ห้องหลักอีกห้องหนึ่งที่ชื่อว่า Michalowice Chamber ห้องนี้มันเหมือนกับว่า มันต้องการโชว์ไอตัว architecture ของวิธีการสร้างเหมืองเนี่ยดูอะใหญ่ยักษ์อลังการพวกแบบว่าพวกคานพวกบันไดเมื่อเทียบกับคนตายแล้วฉันอยากเกิดเป็น dwarf อยากเกิดเป็นคนแคระ อ่ะหลังจากนั้นก็มาถึงจุดพักจุดแรกนะเพื่อที่เราจะได้ดื่มน้ำปัสสาวะใครมันจะไปแดกเยี่ยววะเออนั่นแหละมาซื้อของกินซื้อขนมซื้ออะไรได้และตรงนี้ที่สำคัญคือมี Wi-Fi จ้า แล้วจะถ้าจะซื้อพวก souvenir เนี่ยก็มาซื้อตรงนี้ก็จะได้พักประมาณสักสิบห้านาทีแหละเออคุณป้าไกด์บอกว่าก็พักฉันก็พูดมาเยอะแล้วฉันขอไปพักบ้างจะไปดื่มน้ำปัสสาวะเออเนี่ยก็ มีขนมมีน้ำมีของที่ระลึกให้ซื้อใครแม่งจะแบกไปวะอยู่ต้องลึก อ่ะทีนี้ถัดมาเดินถัดมาก็เป็น ห้องน้ำเกลืออีกหนึ่งห้อง เนี่ยแล้วก็จะมีแอนิเมชันมี แสงสีเสียงต่างๆมากมายลองดูแล้วกัน กูบอกเลยว่าเออกูก็ไม่อิน เพื่ออะไรเออแค่นี้แหละก็ดูไปละกันประมาณหนึ่งนาทีนะจ๊ะ เสร็จปั๊บแล้วก็ยังไงล่ะเดิน เดินต่อไปเดินลึกลงไปอีก เดินไปเรื่อยๆเนี่ย ระหว่างทางเดินก็ไอตัวพวกบีมพวกคาน ของไอตัวเหมืองมันก็เออดูสลับซับซ้อนสวยดีนะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเนี่ย ไปเจอไอห้องไอโจเซฟพิวซูสกี้เนี่ยที่คนกำลังเดินเดินอยู่เนี่ยแต่ว่าอ่ะ เดินอ่ะตอนนี้เรามาถึงไอห้องไอที่เป็นไอโจเซฟพิซูสกี้ละ เนี่ยเอออันเนี้ยมันสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกสำหรับไอคนที่ชื่อไอโจเซฟพิซูสกี้นี่แหละอันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นบ่อน้ำเกลือข้างล่างเนี่ยอีกบ่อหนึ่งแล้วก็ เนี่ยดูมันก็เป็น บีมที่เอาไว้ค้ำไม่ให้ไอห้องโถงตรงเนี้ยหรือว่าถ้ำตรงเนี้ยถล่มลงมาและที่สำคัญอ่ะดูอ่ะขอบขอบ เห็นป่ะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเกลือเป็นเกล็ดเกลือหนาๆเห็นไหมสีขาวๆขอบขอบริมน้ำอ่ะเขาเรียกว่า เอ่อ broccoli salt เป็นกะหล่ำดอกเกลือ เออ แล้วก็หลังจากนั้นก็ก็เดินไปอีก หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร เดินเดินเข้าไปอีดอก ทริปนี้ทัวร์นี้ไม่เสร็จไม่จบไม่สิ้นสักที เหนื่อยได้อีก แต่ไม่เป็นไรมีน้องเสื้อกล้ามอยู่ไหนแล้ววะ หลังจากบ่นมาก ทัวร์มันก็จะมาจบตรงนี้แหละ เป็นห้องโถงห้องสุดท้าย แล้วก็เป็นจุดพักที่แบบว่าสามารถที่จะอีกแล้วดื่มน้ำปัสสาวะ และถ้าสมมติว่ามากับทัวร์อื่นที่ไม่ใช่แบบว่า กะโหลกกะลาเหมือนของเรา ก็จะได้ขึ้นลิฟต์กลับไปจากตรงนี้เลย แต่ว่าข้างบนนะเออ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแบบว่า The Lord of the Ring The Hobbit เล็กๆ เนี่ยดูบรรยากาศ เออ ทุกอย่าง grand ใหญ่ยักษ์อลังการ แต่ว่าอย่างที่บอกอะ่ะ คือตรงเนี้ยเป็นจุดสุดท้ายที่ไกด์เขาจะเดินมาส่งเรา แต่ว่ามันยังมีอีก สองสาม จุดที่เราสามารถเดินต่อไปเองได้ โดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์ แต่กูเดินเยอะแล้วไง กูก็ไม่ไปละพิพิธภัณฑ์ เออ ตอนนี้ก็คือจะหาทางออกแล้ว จะได้กลับบ้านกลับช่องสักที ไม่ไหวแล้วจ้า เหนื่อยมาก อ่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเจอทางออกแล้ว เออ แต่ว่าทางออกมันมีได้สองทาง คือทางออกที่แบบออกจากเหมืองไปเลย กับทางที่จะไป canteen ของเหมือง คือไปหาของกิน ก็คงเดาได้สินะ ว่ากูจะเลือกไปไหน แน่นอนสิจ้า ก็ต้องไปเลือกหาของแดกก่อน กินข้าวในเหมือง เออ ประสบการณ์แปลกใหม่ เนี่ยก็ออกมา ก็สรุปว่าตอนแรกกะว่าเออมันคงจะเป็นอะไรแปลกๆ แต่ก็ไม่นะก็คือ canteen ปกตินั่นแหละ ที่อยู่ในเหมืองเนี่ย เออ ก็ลองดูเนี่ย สภาพก็ดูเออปกติมาก ราคาอาหารในเหมืองก็ไม่ได้แตกต่างจากข้างบนนะ พอๆกันแหละ เออ มีของเลือกให้กินมากมาย อ่า อย่างนี้ที่เห็นก็มีสลัดแครอทมีขาหมู มีซุป มีของหวาน แดกล้างแดกผลาญมาก แล้วก็นี่คือสภาพที่นั่งกินในเหมือง เออ มันก็ดูแบบว่า cozy cozy อยู่นะ เนี่ย แต่ว่าช่วงเนี้ยคนไม่ค่อยมี เออ มันมีแต่ว่ามันกลับกันไปหมดแล้ว แล้วก็อยู่ใกล้น้องเสื้อกล้ามก็เลยต้องกินนิดนึง เออ เสร็จแล้วหลังจากกินเสร็จแล้วเราก็เดินต่อมาได้เลย ตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดทางออกของเหมืองแล้ว ก็คือจะไปขึ้นลิฟต์ออก ตรงแล้วตรงเนี้ยข้างล่างตรงเนี้ยมันเป็นโรงแรม มันเป็นสถานที่จัดงาน มันเป็นโอ้ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะ มาแต่งงานกันแถวนี้มาจัดงานเลี้ยงอะไรกันตรงนี้ก็ได้ ก็วันนี้ก็พอแล้วเนาะ เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวไปต่อแถวขึ้นลิฟต์ข้างหน้าที่เห็นนี่แหละจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อ กูไปละอีเหี้ยเหนื่อย